ขอเช็คของก่อนสินะครับรถนี้เป็นรถ ลูกค้า VIP นะครับลูกค้า VIP ของผมนี่แหละนะครับก็เช็คดูหน่อยที่นะครับจากเมื่อ 3-4 วันก่อนนะครับไปเอารถลูกค้ามา ตรวจเช็คนะครับมาเปลี่ยนยางนะครับเปลี่ยนยางเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ทั้งหมดทั้ง4ล้อเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยน มีไดชาร์จนะครับไดชาร์จแล้วก็แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่แล้วก็มีไฟโชว์นะครับ มีไฟโชว์ด้วยนะครับ มีไฟโชว์ด้วยนะครับเดี๋ยวนะเช็คก่อนนะครับเมื่อก่อนมีไฟโชว์สีส้ม นะครับมีไฟโชว์อันนี้นะครับ มีไฟโชว์ตัวนี้นะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวจะสตาร์ทดูก่อนนะครับว่าไฟโชว์ตัวนี้หายหรือยังครับลองดูกันนะครับ เดี๋ยว โอเค หายแล้วนะครับตรงนี้นะครับไฟโชว์ตัวนี้ก็ได้แก้ปัญหาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่ารถคันนี้นะครับ ลูกค้าจะเอาไปใช้งานค่อนข้างที่จะไกลนะครับจากหนองพอกไปนครพนมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องดูนะครับต้องตรวจสอบให้ลูกค้า ให้ดีนะครับให้ดีให้เป็นพิเศษหน่อยนะครับเพราะว่าการเดินทางไกลเผื่อว่ารถมันมีปัญหานะครับในส่วนของเรื่องยางหรือแบตเตอรี่นะครับไปไหนมาไหนไม่ได้นะครับมันจะ ลำบากนะครับเวลาที่ จะติดต่อประสานงานที่ไหนนะครับอาจจะ มีปัญหาได้นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วผมนะครับก็จะ ดูแลลูกค้า VIP ท่านนี้ให้อย่างดีที่สุดนะครับเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งครับเดี๋ยวรอเช็คบิลนะครับเช็คบิลดูรายละเอียดการค่าใช้จ่ายก่อนนะครับว่าเท่าไหร่นะครับก็ เดี๋ยวพอได้บิลนะครับก็เราก็จะเอารถไปส่งมอบให้กับลูกค้าถึงที่หน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะครับตอนไปซ่อมนะครับเราก็เอารถนะครับไปรับรถมาซ่อมที่นี่นะครับพอขากลับนะครับเราก็เอาไปส่งคืนนะครับเหมือนเดิมนะครับไม่ได้ให้ลูกค้ามา รับที่โชว์รูมนะครับถึงแม้เราจะทราบดีนะครับว่าช่วงนี้ลูกค้ากำลังทำเรื่องโอนย้ายนะครับโอนย้ายจากสภ.กุชินารายณ์เพื่อที่จะไปสภ.เมืองนครพนมนะครับ โอเคครับเดี๋ยว พอไปส่งมอบแล้วเดี๋ยวผมจะรีวิวอีกที่นึงนะครับเดี๋ยวจะไปสอบถามความพึงพอใจของลูกค้านะครับว่าจากที่เราได้ทำให้กับลูกค้าขนาดนี้แล้วลูกค้ารู้สึก อย่างไรบ้างนะครับรู้สึกยังไงกับทางโชว์รูมแล้วก็รู้สึกยังไงกับทางเซลล์นะครับที่คอยให้บริการลูกค้าอยู่ตลอดนะครับผม
ก็ขอขอบคุณทางโชว์รูมอีซูซุโค้วยู่ฮะนะคะ สาขาโพนทองที่ ช่วยเอารถไปเข้าศูนย์ให้ เนื่องจากว่าเรา ไม่สะดวกในการที่จะเอารถไปเข้าศูนย์เอง อยู่นี่ใช้ บริการอีซูซุ ตลอดเลยนะคะรถแล้วก็ถ้ามีปัญหาหรือว่าอะไรก็จะโทรแจ้งช่างหรือว่าเซลล์น้องเขาก็จะบริการดีมากเลย ก็มารับรถถึงที่แล้วก็ เอาไป ซ่อมบำรุง ถ้ามีรายการเปลี่ยนหรือมีรายการที่จะต้องซ่อมยังไง ก็น้องเขาก็จะโทรมา แจ้ง น้องเขาก็จะโทรมาแจ้งแล้วก็สอบถามว่า จะเปลี่ยนไหมต้องการจะเปลี่ยนไหมหรือว่าจะ ซ่อมดี ก็จะมีการโทรมาแจ้งทุกระยะความบอกความก้าวหน้าแจ้งความก้าวหน้าว่าเป็นยังไงบ้างค่ะก็รู้สึก ประทับใจนะคะเพราะว่าทุกครั้งเลยที่รถมีปัญหาพอโทรไปแล้วน้องเขาก็จะแบบ รีบมาแก้ไขให้ทันทีค่ะก็ฝากศูนย์อีซูซุนะคะสาขาโพนทองด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ